ค่ะวันนี้ก็จะเล่นเกมนี่นะ KingOctopus นะคะ จากค่าย KAgaming เนาะ เอาห้องนี้ เราเอามา 1,800 โอ้ย คนเต็มห้องเลย แรงไป เฮ้ย มันดูน่าจะดี เป้าหมาย ไม่รู้ 4,000 จะถึงไหม 4,000 นี่ก็คือเกินเท่านึงนะ แต่ถ้ามันเข้าดีต้นเกมมันก็จะดีไง ก็จะไว แต่ก็เสี่ยงหมดอยู่เหมือนกัน ค่อนข้างน่ากลัว เรามา 1,800 นะวันนี้ยังไม่ได้อะไร ลงอย่างเดียว เขาได้ลูกกระเซ็นกระเด้งกระดอนไปโดนแล้ว ลดลงมาพอ ได้ก็ดี ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บ เพราะหวังจะได้ตัวใหญ่แล้วยิงเข้ามุมก่อน เข้าตัวใหญ่ให้หน่อยเว้ย เขาได้ตรงนั้นไปแล้ว ไม่เข้าให้หน่อยเหรอ อะไรวะ โห หวบแรงเลยทีนี้ ไม่น่าเลยนะคะ 4,000 ดูไกลออกไป นึกว่าจะไม่ได้ ลืมไปว่าเกมนี้ความรู้สึกช้า ต้องใจเย็นๆ ลองดูเว้ย อาจจะแบบช่วยดึงขึ้นมาก็ได้ ไม่รู้จะช่วยหรือจะ แย่กว่าเดิมนะคะ ไอ้นั่นทำไมมันยิงเข้าตลอดเลยวะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะเราโดนจากทรงเนี่ย <laughs> เล่นอะไรวันนี้ อ้าวยังได้มาอีก100อ่ะ เล่น10ละกันดู มันยิงเข้าอีกแล้วอะ สุดปังไปเลยลูกพี่ เราได้มา300เว้ย แต่จะกลับขึ้นไป 1,800 ยังไง เลอ เราก็พยายามแบบ อ่ะ ไหนลองดิ ลองแบบจ่อๆ เอ้ย เข้ามาได้มา600แข่งไปอีก ยิงไปเผื่อเข้า เอ้า ได้มานิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ เขายิงแบบเจาะเลยอะ เริ่มไม่เข้าละ ลองเสี่ยงดูอีกรอบ มันได้อีกแล้วเว้ย ลั่นลั่นลั่น หมด ลืมดู โอ้โห เสียดาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เล่นอะไรไม่รู้วันนี้ ปวดกระบาลเลย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย